สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับ ของหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านนะคะเมื่อนี้ อันทำการแสดงอยู่ทั้งบ้านตำบล ดูกอึงอำเภอ เอ้าอยู่อำเภอโพนทรายด้วยเนาะ โพนหนองฮี จังหวัด อ่าร้อยเอ็ดครับพี่น้องเป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็ปิดวงแล้ว แต่วันนี้เป็นงานสุดท้ายที่อ่า ทำการแสดงไอ้ งานเจ้าภาพหนามือเป็นมือปิดวง เรียนเชิญพี่น้องมาปิดวงน้ำกันมืออื่นแจกการแจกกี่กับขายของคือเขามาอุดหนุนแน่เร็วมาซื้อซอยแน่พุ่นตั้งร้านเรียบร้อยแล้ว ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหมดแล้ว อืม อ่า เปิดร้านขายเหมือนเดิม ขายของคือเขา พี่น้อง มาอุดหนุนนะเด้อ ปิดวงมืออื่นก็จะขายคือเขาสำหรับผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องซื้อบัตรเอา ซื้อบัตรอ่าปิดวง สะอ่อนแต่มาไล่เพิ่นแตกพุ่นพุ่นพระเอกโมทย์ นางเฮ็ดมาไล่ตั้งแต่มาหอดบ่ายสามเพิ่นมาหอดงาน เท่าปานนี้สิพอสองทุ่มแล้วบ่ทันเซาเฮ็ดอยู่ มาไล่ร้านเพิ่นแตกก็ได้บุ นางเฮ็ดมาไล่ สะอ่อน แต่บัดตลกเพิ่นบ่มีผู้เอามาให้ บัดพระเอกได้เอาได้เอาโอ้ยแต่เงินคือกันแล้วมาเบิ่ง พุ่น
รับจ้างคนนั้นเนี่ย
รับจ้างผู้ใดน้อ
รับจ้างมาดามแจ็คกี้ละเนาะ
เออ สาธุเด้อ สะอ่อนพระเอกเนาะอยากเป็นพระเอกเด้ปีหน้าลำพระเอกก่อนนะว่าน่าใส่ฉันเป็นพระเอกบ่ปีหน้าฉันสิลำพระเอก ข้าจะได้พวงมาหลอกมาไล่พุ่นน่ะ นั่ง เฮ็ดพวงมาไล่ ก็มีกำลังใจอยู่ข้างๆเออดีเนาะ ปิดวงเด้อพี่น้องมื้ออื่นปิดวง หมอลำใจเกินร้อยปะทะหมอลำอรดีแบนด์ แอนอรดี สองวงปะทะกันเลยมื้อแลงนี่ พ้อกันแท้แน่นอน เริ่มตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปมีกลุ่มปิดพร้อม ให้พี่น้องให้กำลังใจหลายๆ มาพบปะเจอกันมื้อนั้น ปิดฤดูกาลของวันที่อ่าปีที่เก้า มีหยังเซอร์ไพรส์หลากหลายพี่น้องเอ้ยบ่อยากพลาด อืม มาเบิ่งพระเอกโมทย์เอาพวงมาลัย มันแปลไปแล้วบ่ทันประกอบเออนับนับเออนับนับเออประกอบโอ้ยสะอ่อนเนาะ อ่า มุมมับมุมมับอยู่ตั้งแต่มาฮอดโอ้ย